คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกิจกรรมโคนันแล้วก็คิดกันนะครับณตอนนี้กิจกรรมได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับก่อนจะไปสุ่มนะครับให้ทุกคนนะครับมารับโทเค็นกันก่อนนะครับสามารถรับฟรีแล้วก็จากการเติมคูปองนะครับโทเค็นนะครับก็ใช้เล่นกิจกรรมสุ่มสกินโคนันนะแล้วก็คิดอ่ะบางคนได้ฟรีไปเลยครับตั้งแต่ครั้งแรกถ้าใครดวงดีนะครับ นี่ครับอย่างแรกก็เมื่อเรานะครับเติมคูปองเท่าไหร่ก็ได้นะครับจะได้รับอยู่ 25 โทเค็นนะครับเนี่ย แล้วก็ต่อมานะครับก็มารับฟรีตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับถ้าเราล็อกอินครบอ่ะทั้งหมดนี้นะครับจะได้รับอยู่ 50 โทเค็นครับ ต่อมานะครับก็เป็นการลงทะเบียนนะครับกดรับครับ เนี่ย เราจะได้รับเพิ่มอีก10 โทเค็นนะครับน่าจะ10นะ นี่ครับกดใช้ครับ นี่ครับอีก10โทเค็นนะครับ กิจกรรมนี้นะครับอธิบายง่ายๆนะครับเมื่อเราสุ่มนะครับเราจะได้รับการ์ดพิเศษมาเมื่อเรานะครับสะสมการ์ดพิเศษครบ4ใบเรานะครับจะสามารถเปิดนะครับเพื่อเลือกรับนะครับเป็นโทเค็นนะครับหรือเป็นสกินนะครับเราสามารถเลือกได้ แล้วก็การสุ่ม10 ครั้งการันตี4การ์ดพิเศษครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ค้นหา10 ครั้ง เพื่อหาการ์ดพิเศษและใช้ค้นหาแบบพิเศษนะครับเห็นไหมครับ ง่ายๆกิจกรรมนี้ แล้วก็เมื่อเรานะครับสะสมโทเค็นนะครับให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับเราสามารถมารับแลกของรางวัลนะครับได้ตรงมุมบนขวามือครับตรงนี้ครับ ทั้งคิดและก็โคนันนะครับจะใช้อย่างละ 1,200 นะ สกินละ 1,200 โทเค็นนะครับพวกนี้ก็เป็นพวก กรอบโปรไฟล์นะครับเป็นวิบวับนะครับแล้วก็ป้ายประกาศปุ่มโจมตีนะครับ แล้วก็นี่ครับรูปโปรไฟล์ ท่าเต้นนะครับกรอบโปรไฟล์นะครับป้ายประกาศพวกนี้ของคิดโคนันนะครับมีอีโมจิต่างๆนะครับนี่เลย นี่นะครับแล้วก็โทเค็นพวกนี้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับของคิดสามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับแนะนำนะครับถ้าใครงบน้อยนะครับแนะนำให้เลือกคิดดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ meta นะครับเล่นได้ยาวๆนะครับคิด มาครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถสุ่มฟรีได้ทุกวันเลยนะ10 ครั้งนะครับครั้งแรกนะ ไปครับ สุ่มฟรี นี่ครับ เปิดมาครับปุ๊บ เนี่ยปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ เนี่ยเมื่อสะสมการ์ดพิเศษ4อันแล้วค้นหาอีกครั้งนะครับ ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะ ถ้าเรามีสกินแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับเป็น40โทเค็นครับดำเนินการต่อครับ ค้นหาฟรีอีก10 ครั้งนะครับ ผมมีคูปองอยู่ 8,888 คูปองนะ ไปครับต่อเลยฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บ นี่ครับได้อะไรครับ ลุ้นครับลุ้น กี่โทเค็นนะ โอ้โห140โทเค็นเลยเหรอโอ้โหแปลว่าดวงดีนะครับส่วนมากหลายคนจะได้ไม่เกิน60อ่ะอันนี้ผมได้140เลยนะ เยอะครับถือว่าเยอะเลยครับ ค้นหาฟรีอีก10ครั้ง โอ้โหแบบนี้น่าจะไม่เกลือนะครับอาจจะไม่เกลือนะ โอเคครับ ชึบชึบชึบ มาดูว่า จะได้อะไรนะครับกี่โทเค็นนะครับ ปึ๊บ อีก60ก็ถือว่ายังดวงดีนะครับ โอเคโอเคเลยครับ ต่อไป นะครับอยากมี ID เกม RV นะครับ ฮีโร่สกินไลน์ก็ทำได้ที่เพจแอดมินต้นที่7นะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ180โทเค็นนะครับ กดเตือนดีกว่าครับไม่ต้องข้ามนะยืนยันครับ มาละมาละปึ๊บปึ๊บ ลุ้นครับว่าถ้าเป็นสกินแพงมันก็แบบจะได้โทเค็นเยอะนะครับไม่น่าให้เป็นโทเค็นนะ60ก็ถือว่าโอเคนะ ต่อไปครับซูมต่อฮะ สะสมการ์ดให้ครบ4ใบ ชึบมีได้โทเค็นด้วยนะครับ ปล่อยนะครับไม่ต้องกด ปึ๊บ40โทเค็นรู้สึกว่าจะเริ่มเกลือละไม่เป็นไร สลับแล้วกันนะครับลองสลับดู1ครั้งแล้วก็แบบ10ครั้งแบบเนี้ย ได้การ์ดครับได้การ์ดเห็นไหมเริ่มลงดีแล้วหนึ่งไปก็10ครั้งครับ หวังว่าจะไม่เกลือนะเกินนะครับ4ใบเกินเลยนะ ปึ๊บ ได้อะไรครับ เห็นไหมครับถ้าเราแบบต้องการซาต้านะครับก็เลือกซาต้าถ้าต้องการโทเค็นก็เป็นโทเค็นนะครับผมเลือกโทเค็นดีกว่ายืนยันครับยืนยันโอเค ต่อไปครับ10ครั้ง ได้มา2ใบการ์ด ชึบ ไม่ต้องกดนะครับ มาได้มาอีก40ไม่เป็นไร อีก10ครับตอนนี้มี446โทเค็นแล้วนะ ชึบ โอเคบางคนได้สกินโคนันเลยอ่ะโคตรโชคดีนะครับอันนี้60โอเคแล้ว ต่อไปครับอีก180นะครับ จะมา2การ์ดอีก5โทเค็นตอนนี้มาเดี๋ยวจะเลยครึ่งทางแล้ว อะไรครับอะไรครับมาแล้วปึ๊บโอ้โห40ได้เลย ชึบ60แป๊บนึงผมไป ซื้อไปสุ่มก่อนนะครับสุ่มลอตเตอรี่ก่อน ลอตเตอรี่สุดเดิมครับเมื่อกี้ไม่ได้ของดีไง โอเคสุ่มสกินโคนันต่อครับ โอเค ได้แค่โทเค็น มาหรือเปล่าครับของดีมาหรือเปล่า ชึบ40ต่อไปครับ ตอนนี้มาประมาณน่าจะพันละมั้ยน่าจะพันละ14อันครับไป40ครับ ต่อไปครับ ไม่มีการ์ดนะครับ ดำเนินการต่อ ยิ่ง late ยิ่งออกยากนะครับยิ่งช่วงท้ายๆยิ่งออกยากเลย อีกประมาณ500ประมาณเก็บ500อีกประมาณเก็บ500นะครับ60นะก็ยังดวงดี60ปึ๊บได้ต่อนะ คูณ2ปึ๊บโอ้โหเอาเป็นโทเค็นแล้วกันนะครับโอเคจะต่อครับ บางคนโดนไปประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 ปองเลยนะกิจกรรมเนี้ย 14อันครับดำเนินการต่อ60โอเคอยู่ครับ ชึบชึบชึบ มีโทเค็นมาเลยนะ20 20อ่ะ ปึ๊บต่อไปครับ โอเมนนะครับโอเค สุ่มต่อไปครับ น่าจะประมาณเกือบ 2,000 ละ ดำเนินการต่อแล้วก็ออกมาเป็นกี่โทเค็นครับปึ๊บ40ครับ โอเคต่อไปฮะอีกประมาณ100กว่าครับ100กว่าก็จะได้ละ ชึบชึบมาแล้วก็จะได้ละโคนันแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเลือกเป็นฮายาดีกว่านะครับฮายาเตะดีกว่าคือมันคุ้มกว่าในระยะยาวอ่ะ โอเคผมว่าจะไม่เกิน 3,000 นะอาจจะ 3,000 ก็ได้นะครับเราลุ้นกัน4อันค้นหาพิเศษเริ่มต้นใครได้แบบดวงดีก็คอมเมนต์มาทีนะว่าบางคนก็ได้ดวงดีไงได้โคนันตั้งแต่การสุ่มฟรีครั้งแรกไปแล้ว อีกไม่ถึงนะครับไม่ถึง100ไม่ถึง100คูปองละ180 2,800ถ้าผมสุ่มทีละครั้งโอเคลองสุ่มทีละครั้งดูครับ ยังไงมันก็การันตีอ่ะ ชึบมาละเริ่มมาละ โอเคเอฟเฟกต์4ใบ การพิเศษครับ ปึ๊บ40อีก20 อีก19โทเค็นได้ละจะพอแล้วเนี่ย19โทเค็น โอเค ชึบ ได้การ์ดมานะครับ ต่อไป อีกครั้งนึงครับน่าจะได้แล้วผมว่าเพราะว่ามันน่าจะเกินได้ซ้ำแหละน่าจะเกินได้ซ้ำนะครับ น่าจะ2,800น่าเสียไปอะรอบเนี้ย โอเคมาแล้วครับ ชึบ โอเคมาแล้ว กว่าจะมานะครับ40รับไป ยืนยันครับ เห็นไหมครับก็จะให้เลือกว่าคิดหรือโคนันนะครับก็กดคำว่าแลกภายหลังนะครับถ้าใครแบบ ต้องการคิดนะงบน้อยแต่ว่าถ้าใครแบบอยากเหมาก็เลือกโคนันไปก่อนนะครับ เนี่ยภายหลังนะครับประมาณนี้กิจกรรมนี้ นะครับผมเสียคูปองไปนะครับอยู่ที่ 2,097 คูปองนะครับก็ถือว่ายังอยู่ใน rate ที่ดีนะครับส่วนมากในกลุ่มประมาณ 3,500 up เลยนะส่วนมากนะครับ rate นี้ก็ถือว่าดีนะลองมาสุ่มกันนะฮะ เพราะว่า ผมอยากได้แค่คิดเท่านั้นนะครับส่วน โคนันนะครับรับบัตรเช่าแป๊บนึงผม ได้บัตรเช่าจากการีน่ามาละ นี่ครับ สามารถเอาไปเล่นได้ ส่วน skin โคนันนะครับเอฟเฟกดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับเนี่ยโคนัน ก็จะมีเสียงพากย์ skin นี้นะครับ ก็จะไม่รบกวนนะครับก็ฟังเสียงพากย์ไปนะครับ skin โคนัน นี่นะฮะโอ้โห รูปโป๊ขยับได้นะครับ
残念だが今夜のマジックショーはタダ働き。
นี่ฮะ แล้วก็ skin นะครับแป๊บนึงหลายคนถามว่า skin พวก ultimate อะไรพวกนี้นะครับแบบ มันมีอะไรบ้างนะครับที่เราเปิดแล้วก็สามารถเลือกได้นะมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็ดูรางวัลฮะ นี่ครับ ultimate ก็มีของ คิวเลนนะครับมีไอริมีคิกซี่มียอนนะครับมีในส่วนของ ไวโอนะครับบูคองรีเจนก็ตามนี้ครับ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ
この事件、思っているほど単純じゃねえみてえだぞ。